นี่คือชีวิตคือเวลาจะออกไปข้างนอกก็แต่งเนี่ยนะ
ใช่ผู้หญิงเป็นอย่างเงี้ยแหละ
โอ้เห็นแล้วน่าสงสารว่ะชีวิต
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ <laughs> เนี่ยนะคะลิก็มาตามสัญญานะคะ ก็คือพาพี่ต่อยมาแต่งหน้า จะบอกว่า คือแบบว่า บังคับเลยแบบว่าเฮ้ยมาแต่งเพราะว่ามีคนอยากดูเยอะคือจริงๆนางจะไม่ยอมนะกลัวโดนเพื่อนล้อกลัวโดนรุ่นน้องล้อเพราะว่าเขาจะมีกลุ่มของเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเขากลัวโดนล้อไงเขาก็เลยไม่อยากถ่าย แต่ว่าอ่ะสุดท้ายก็ยอมเพราะว่าเห็นแบบว่าทุกคนมาคอมเมนต์ในคลิปนั้นนะเยอะมากเขาก็เลยอ่ะครั้งเดียวนะครั้งเดียวไม่แต่งแล้วนะวันนี้ลีจะให้เขาแต่งลุคเดียวกับลีละกันนะประมาณนี้นะคะก็จะได้แบบว่าออกมาเป็นคู่แฝดกัน เนอะ
ลุคนี้เนี่ย
อ่ะก่อนอื่นถอดแว่นก่อน
อ่างี้พี่ก็ไม่เห็นเดียวคุณทำอะไรกับพี่เนี่ย
ไม่ต้องเห็นดิไม่ต้องเห็นไม่ต้องเห็นค่อยเห็นตอนจบ มาในกล้องหน่อยเข้ามาในเฟรม นะ มาเอาหน้ามาใกล้ๆ ขำทำไมอยากขำ
ก็ขำเมื่อนึกภาพแล้วก็ขำไง ลิปสติกเอาไว้ทาปากไม่ใช่เหรอ
เอาไหมล่ะเอามากบรอยคล้ำนิดนึง มองข้างบนมองข้างบน
มอง <laughs> มองบนเบ้ปากไม่พอ อื้อหือสนุกเหมือนเล่นตุ๊กตาใช่ไหม
สนุกสิต่อไปก็จะใช้พาเลตนี้นะคะของนิกนะ
มาถึงขนาดนี้แล้วยังจะถามพี่อีกเหรอว่าเอาสีอะไร ฮะ
ไหนดูสีเข้ากล้องอุ้ยดูสว่างขึ้นเห็นไหม โอ้โห ต่อไปก็จะใช้รองพื้นนะเป็นของ Light Ford สี 01 เพราะว่าพี่ต่อยผิวขาว ก็ต้องเอาสีที่สว่าง ลงไปเลยให้ทั่วหน้าเพราะว่าพี่ต่อยเป็นคน หน้าแบบมันนิดนึง ลงไปก่อน
นี่คือชีวิตคือเวลาจะออกไปข้างนอกก็แต่งเนี่ยนะ
ใช่ผู้หญิงเป็นอย่างเงี้ยแหละ
โอ้เห็นแล้วน่าสงสารว่ะชีวิต
มองล่างมองล่าง
เจ็บไหมอะ
ไม่เจ็บมองล่าง
มองล่างเนี่ยเหรอ
มองล่างอย่าขยับ มองล่าง
มันดูน่ากลัว
มันไม่น่ากลัวหรอกมันง่ายมากพี่ต่อยมองล่าง
มันดู
มองล่างอย่าขยับ
นี่หลับตาได้ปะ
มองล่างไม่งั้นคุณจะเจ็บหนังตานะ
เจ๊ง ทำไมต้องทำปากเป็นเงี้ย
จะได้เห็นขอบกรามของคุณอะ
หน้าแค่
จมูกหน่อย
หน้าแค่นี้มันต้องลงอะไรเป็น10อย่างเลยเหรอเนี่ย ชีวิต
ขำหน้าคุณอะทำหน้าอย่างทำไม
พ่อแม่เลี้ยงมายังไงที่รักนะ อือหือ
เฮ้ยดูดี
ไอ้นี่มันพี่สองไม่ใช่เหรอวะเนี่ย
ใช่ปะล่ะจะบอกอยู่ว่าเหมือนพี่สอง ก็ทำตามสัญญาแล้วนะยังไงทุกคนเนี่ยเห็นแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็อยากให้ลิกทำคลิปอะไรอีกนะคะแนะนำมากันได้นะสำหรับวันนี้นะคะต้องไปก่อนแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ